เขาหิว
มันยังเก็บขาคือยายอ้วนแต่บ่เป็นลูกยายอ้วนตี
ใส่เลือด
เอาไม่หยังก่อน
ใช่จะมีแห่งยังให้คอยกินอยู่บ่
โอ้หิวข้าว
แม่
เอามีอยู่เนี่ย
อีหยังอีกเนี่ย
แคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
โอ้ย
เป็นหยัง
กุยมันแห้ง กุยคือบอกจุยให้ ยำได้ปะเนี่ย
เอายำลูกเบิ้ง
ไอ้บ่ยำแม่มัน
โอ้ย
น้องจะไปหาสื่อเด้อ
เป็นหยัง
ได้น้ำมูจะบอกเงิน โอ้ยมาหน่ะแม่เฮา ถ้าแม่มันหัน
เฮาหยัง
กูเอาเงินก่อน
กูจะข่อยเอามาจะคนแม่งหรอ
โอ้ยจะเมียนเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณของบอสครับ สาธุเด้อตายเกิดซาได้ไงผู้หาเป็นตลกเด้อ
โอ้ยจะเป็นถอนตลกจะเป็นถอน
เป็นหยัง
เบิกเงินยากคือหยังเนี่ย ซุ่มนั่งเอกเบิกตัดสุดละสันตัดทวนทวนตลกเบิกตัดสุดสวนสุดเดียว
ผู้ใดล่ะ
ต้มอีก
ผู้ใดล่ะ
ชื่อโน้ตนี่ล่ะเขา
ไปยังโนดกูสั่ง
เอาไปยังก็สั่งแล้ว
มัดมือมัดเวียนไปเฝ้าตะโตเกียวมิวสิก
โอ้ยเรากลับไปโตเกียวมิวสิกกันละ แล้วกลับไปธรรมดาแหละล่ะโตเกียวมิวสิกกันนะ
เป็นหยังเราก็อยากไปแต่นั้น
เอาแล้วมาผู้ใหญ่บ้านเด้
ผู้ใหญ่บ้านไหน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะแม่
โอ้ดี
อีหลีวะนี่
เอาอีหลีตัวมึงคิดว่าจะเทียตี ปัญญาโพดด้านลงนอนโพดทวนทวนปัญญาอยู่บ้านอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาสั่นเออตัวเอง
กูว่าค่าตัวมึงก็สิบ่เหลือแล้วล่ะแม่เอ้ยมื้อนี้
ปัญญาลงนอนทักไปเบิกเงินอีควายมาสั่น
ไหนๆก็ได้เบ้าหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเบิกอันนี้ให้กูนะเบิกค่ารถให้กูนะ
ไป เบิกกันเรื่องค่ารถ
รถบ้านกับมีสิมาหาเบิกนั่นเบิกนี่นั่งไปน้ำเขาคุณ
นี่เด้ รถเสียมาเด่นนี่เด้ โซ่ในกล้าตัดโซ่ละ700,000 800,000มันรถไหนพันกว่าบาทว่ากล้าใจายมุกู
ปีหน้าบ่เราเด้อตลกเด้อจะบอกพ่อเยโนดตลกเดี๋ยวสองคนกับพ่อ
เอาเหลือไป
เหลือกูกับมึงนี่ล่ะ
บ่เด้อบ่เด้อขอผู้ช่วยน้ำเจ้าเด้อปีหน้ากูสิง่ายบ้องเด้อ
เอี้ยเอี้ย
ฮะ
อีหานี่มันมาอย่างมันคือบ่ได้เว้าน้ำโม อีหานี่
ข่อยมาท่านได้เว้าอยู่มันเป็นหอดบอกเว้าเจ้าเว้ารัดข่อยเบิดแล้ว
เอามึงก็ป้าเว้าถอยมาสิเหมือนเวลากระชับกระชับ
อุ้ยกระจับอะไรก่อนซากตลกได้ออกให้ข่อยได้เว้าน้ำหมูก่อน
เอากูนั่งรถก็เราก็ปวด
ไป
เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขา
มานั่ง
เออนมัสการแจมแจม
เอาขึ้นรถเร็วๆ
ไปเลยไปเลยลูกหลานโอ้ยไปแต่นี้ตัวนี้หลีบอกว่า
ไป ชิดในของพี่ยับเข้าไปทางในอีก
เข้าไปเข้าไป
รถแห่งคันหน่อย
เฮ้ย
กูสินั่งไก่โซเฟอร์นี่ละ
เอาขึ้นรถ
สวัสดีค่ะหลวงตา
โอ้ยตกตาเนี่ย
เอา ก็เอิ้นหลวงตากระถึงแล้วตัวให้หนูนางน้ำได้บ่ค่ะ
อ๋ออย่ามาดังนะกูบ่มักเด็กน้อย
เอารถมากี่เต็มแล้ว พ่อ เพิ่นบ่ให้หนูนางน้ำ พ่อขึ้นไปก่อนไป
เออจังสีไข่แน่เว้ย เฮ้ยมอมก็ได้เนาะ
อัน
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อ
ที่อะไร เป็นหยัง
มาหยุยขึ้นรถ
ไปไปไปออกรถออกรถ
อ๋อ อย่าเฝ้าแล้วฉันจะได้ขึ้นอยู่
เอากระมือมาขึ้นจากเทียอีปอบ
อ๋อ อันไม่ไง
เออ
อันก่อนคือมันไม่บอกนั่ง
ว่าไม่มานั่งก็ไปยืนตัว
ฮะเอายืนจะได้ขอช่องได้แล้วเนี่ย
อ้าวท้องก็ยืนไม่ได้จี
เออ
ฮะ
อ้าวเหรอต้องยืนมาได้ โอ้ยไม่กันคิดก่อน
มันเป็นหยังสิยืนไม่ได้คนท้อง
อ้าวยืนมาได้ขอสิรู้ลูกเห็นจังไหน
บ่ไปหายืนหนีหนีหนี
โอ้ยอีผักกีใส่มือเอ้ย
ไม่หยัง
มึงบ้านติดป้ายนั่นน่ะ
เอาไปมันมาจังไหน
เฮ้
โปรดเอื้อเฟื้อเด็กและสตรีมีครรภ์
มึงเป็นหยัง
ขอช่อง
เออนั่นล่ะ
บ่มีซื้อมึงหนีไปยืน
โอ้ยยืนเอาเตะ
ฟังดีๆมึงมีทองมึงไปได้มีครรภ์อีสาน
เอา ยืนก็ยืน
ไปแม่มึงขึ้น
ไปไป
ออกรถออกรถ
แม่มันก็มีจองรถแต่มันจะบ้าออกจะบ้าออก ออกจังไหน
เป็นหยัง
บ่เคยเบิ่งตี
ว่าจังได
ก่อนเชียงบินเขาจิออกน่ะนะ
จังไหนอีกมัน
นี่เด้เขาจิกดกิ้งริงกิ้งริงติ้งหน่องติ้งหน่อง ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้รถใช้ถนนนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่บริษัทขนรถอัปรีขนส่ง
บ้านล้มมันมีอยู่บ่บ้าน
แต่ย่านเนี่ย ปกติแล้วรถเมล์ของเราจะมีประตูทางออกเพียงหนึ่งทาง แต่ถ้าเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินอาตพอตะแมมุติปีนออกทางไหนนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวนางลบก่อนเขาสาธิตวัดได้แล้ว
มันเป็นตะยานแท้
ในกรณีที่รถของเราทำความเร็วสูงสุดจะมีพระหล่นลงมาจากหลังคารถ
ไปนั่งตายยหันหลวงพ่อไปนั่งยังสูงแท้
โอ้ยคนละพระ พระเครื่อง
จี
จากนั้นให้ทุกคนสวมพระใส่คอ แล้วหยิบบทสวดมนต์ที่ใต้เบาะ มาสวดมนต์พร้อมกันนะคะ
เป็นตาย่านแท้
กรณีที่มี ผู้โดยสารวินรถจะหากเหล่ไม่หากเหล่ ให้ทุกคน หยิบถุงหูหิ้วขึ้นมา สลัดออก จากนั้นแขนที่หูซ้าย ย้ายไปที่หูขวา แล้วก็ไล่ขี้เพี้ยออกเลยค่ะ
โอ้ยแคบหมูพยาบาลฟินแลนด์
หากก็ยังมีแคบหมูอยู่ติ
มีบ่เงินนี่พี่น้องมาทำไม
กรณีที่วัยรุ่นตีกันหน้าเวที
จังไหน
เรามีเสื้อเกราะกันกระสุนให้อยู่ใต้เบาะ ให้ทุกคนหยิบมาใส่ แล้วเราจะตายไปพร้อมกัน
ว้า
ว้ายบอกผิดว่าผิด แล้วเราจะสบายไปพร้อมกัน
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
กะ ว่ายังสั่นนะเนาะ
ไปไปขึ้นรถ
ไปไปไป
เอาออกรถออกรถออกรถ
ไป
บ่มีบ่เงิน
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยปอบเถอะ
โอ้ยเป็นอีหลีซะแม่ ภาคเอ้
โอ้ยรถกูเล็บสิบ่ได้ไปใส่มาใส่จักเกีย
มาคืออีขายเค้กมือว่านนี่แต่สัว
ไปถามเนี่ยมึงเอาสูตรมันจะใส่กระดอกกระเดียจะมาเปลี่ยนส่วนแขก
ประตูน้ำตัวละ60 บาท กูบังคับว่าเรื่องเบิกเงินดอกกูเบิกหลายแล้ว ใส่นี่มาทันได้เบิกอยู่
มาขายอีกแล้วจี
ไป มารอบนี้เต็มอาญะ
มัน
ได้ขายแท้ละกูบาทเนี่ยเอายังมาค่ะเอายังมาค่ะกล้วยก็มีค่ะ
โอ้ยบ่มีผู้ซื้อดอกบ่มีผู้ซื้อดอก
แม่แม่ข่อยหิวข้าว
โอ้ยจังไปกินหอดเฮียนก่อนเป็นหยัง
ให้ข่อยกินแน่ข่อยหิว
หอดเฮียนก่อนจังไปสีแตกอีปอบมึง
สิหิวหยังนี้น้อยๆนี่ก็ได้
ข่อยอยากไหมแม่ไง
อยากหยัง
แม่แม่แม่ไงเจ๊
ไม่ไงเจ
เจ้ามีบังข้าวหลามบ่
ก็จังไหนอยากกินบังข้าวหลาม
บังข้าวหลามก็มี
เอา เมื่อคืนข่อยเห็นอีแม่ข่อยกินบังข้าวหลามบังทอแขนพี่
โอ้
แต่ว่าเราบัดกินแปลกๆได้ไหมไง
แกงแบบไหน
เราอมอมอมแล้วเราก็เลียลงเลียลงเลียขึ้นเลียลง
ให้ผู้เดียวบ่เงินน่ะ
อมไปอมมาแม่แม่ไงน้ำกะทิแตกจากเต็มปากอีแม่ข่อยแม่
ปาดน้ำกะทิตัวนั้น
โอ้ ย
เอาเจ๊
อีปอบมึงไง กูไม่ได้เห็นกินบังข้าวหลาม
เจ้ากินหยังสั่น
อ่ะกูลองคาราโอเกะตัวนั้นนะ
อย่าเฝ้าร้องอย่าเฝ้าร้องเปิดได้ขึ้นขาๆก่อน
ฮะ
มาเอาเงินบนรถเลย
นั่นกูบอกแล้วเห็นบอกกูตัวเงินตัวทอง กูน่ะเอิญมาเอาเงินกันคัก
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่อาร์มี่อิสราเอลนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องต้นกล้าด้วยนะคะ
ผัวกูตัวนี้
จาก CDV
คุณครับผัว เอาต่อคิวอีกเลยบ่สู
ขอบคุณครับเจริญพร
โอ้ยเขาก็บ่หากล้าให้เศรษฐีพันล้านแล้วเนาะ
กูสิมาถามพวกมึงสี่แหละกูศูนย์
เศรษฐีพันล้านนี่เจียวทิพย์อยู่
ยามเราได้บัดนี้ว่ามาบัดไหนก็ได้เงินบัดนั้นยามได้บัด
อีเถ่าเอ้ยเงินไผสิบ่มักถามเนี่ย
นี่สิ
เอาอีกแล้วอีกแล้วหมดทุกคนบ่น่ะ
แล้วเราเว้าคักอีหลีได้แล้วอ่านหมู่เรารวยเป็นพันล้านก็จะ
หมดทุกคนบ่
กูเถียงขึ้นมาสั่นตลกอ่ะ
หมดทุกคน
เราเว้าใส่ได้ตัก
เอาตัวคนเดียวสิโอ๊ย โอ๊ยกูจะเป็นโอ๊ย แม่เอ้ยเจ้าจะเป็นมาซาแท้ ไปเกือบไม่ได้ออกมาเนาะนี่
ค่อยมักจังซี่ล่ะค่อยมักจังซี่ละ
แบ่งหยังล่ะแบ่งร้อยหรือแบ่งพัน
ขอบคุณพี่แดงครับโมมิกะลีบ่มานี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
กูสิไปน้ำวงละบัดนี้กูสิได้เงินมาละ500-600อยู่ได้ล่ะเนาะ สัว
โอ้ยแต่จะเปิดคลินิกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็หลายพอแหงแล้ว
งานจะหาว่าไอ้คนอย่างเงี้ย
หน้าเล่พนักงานสร้างกล้าเปิดคลินิกเนาะ
อีผีจีตับมึงเอ้ย
จังไหนจังได้ขายฟิลเลอร์หน้าใส่ไปจังสัน
อัตลาอันเปิดกระซ้ำหน่อยกูบ่เงินดอก
ไปยัง
เอาตลกไม่ได้ฉีดตะคนดอก พระเอกโทรเอาพระเอกโทรเอาโทรเอาว่าสัน
ผู้ใด
เขาขายขำทุกที่ไปฉีด จะแตกอีหยัง
เออ
อันย้อนกูว่าย้อนกูว่าได้ฉีดน้ำมูนี่แหละ อ่ะซื้อนะจ้าซื้อนะจ้า
อันแม่ค่ะ
ขาเหอะ
อันแม่ค่ะอันฉันท้องยังสิฉันอยากกินแตงโมฉันเด้
แตงโมก็มีเบิดค่ะ
อันขายให้ฉันนะทอน
กล้วยก็มีเอาว่านี่เครื่องวีนี่
เออ บอฉันว่า
เอายัง
เอาแตงโม
แตงโม
เออ
ได้เลยได้เลยหน่วยละ60จ้า
อันฉันบ่มีอันฉันบ่มีเงินหอด
กูเลี้ยวหาเงินอีกก้อนสู กูเลี้ยวหาเงินอีกก้อน
อันฉันบ่มีเงินหอดดอกแม่ค่ะ
บ่มีเงิน
อันขายจักเปี้ยงให้ฉันได้เป็นยังหมักแตงโมน่ะนะ
เอาเปี้ยงเดียว
เออเอาเปี้ยงเดียวกับพ่อ
ไปบ่ได้เมื่อฝาก
อันบาทให้ฉันจักบาทเนี่ย
แบ่งให้มันโหลดมันไม่ลูกมันโหลดมัน
เออฉันอยากแห้งแห้ง
ไม่อย่างนี้ละบัดเนี่ย
ซุปขี้ให้ โอ้ยเงินเด้
พวกกลัวไม่ได้เรียนดอกคนนี้
ขอบคุณครับคุณพ่อ
โอ้ยขันแจกผู้เดียวสังกล้าแจกเนาะ
เท่านี่
เออไปเศร้านั่นละ
โอ้ขอบคุณครับเป็นยังลูกเอาดอก
เอายืนเบิ้ง
ลูกมันหนาเงิน
ยืนเบิ้งโลดสู่ยืนกดดันเพื่อนโลด
เอาก็อยากอายไม่ตี
หลานจะไปหา
กูงงน้ำพอพระเอกจุ้ยเราได้สู มันใช่แก่พวกผมว่า
เอาขึ้นมาจังสัน
ยาก
มาทำเนี่ยเร็วๆจากพี่หมอใจดีนะครับผมโอ้ย
ไปถามฮะ
ขอบคุณพี่หมอกรวินค่ะ
กูอยากเป็นตล ก เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
นี่จังส่งผู้เพิ่นเปิดคลินิกได้นี่
คุยเป็นแห้ง อ่างเอ้ย
ค่ะ
อาบไปเด้อน้ำเป็นหมอน่ะนะ แก้มกลัวแมนจูบว่าหันกลัวเป็นเนื้อย่อยติดปากกลัวมานะโอ้ยเถ่าครับเนาะเอ้ย
ขอบคุณหมอท็อป
อุ้ยแม่ให้ผมเหรออุ้ยกูเป็นตลกด้วยบัดนี้กูเศร้าเหตุธุรกิจ เอ้ยเกิดสนายกูขับเป็นตลกเด้อ
โอ้ยจะได้แต่มือเปิดวงอยู่ละมือธรรมดาก็ไม่ได้พ่อบาทดอก เฮ็ดเซเวยืนตัว
เอาไปกูมาขายแล้ว
ฮะ
เอาว่าใคร
กูได้เงินหลายแล้วกู
ขายนะขายก่อน ขายซะก่อน
กระชับกระชับ
กูได้หลายแล้ว
ขายก่อน
ใส่ให้เราจับเปียงแน่
กระชับกระชับ
มันกินแล้วมันหิวข้าว
ให้เราจักยังให้แม่ข่อยจัก
ให้กูซะยะ ให้กูซะ
พี่ เงินกูเต็มกระเป๋าแล้ว
ใส่ให้เราจับเปียงแน่เปียง
ขายให้กูซะ
ฮะ
ขายให้กูโลด
กูว่ามีมีดอีปอบมึง
กลัวตรงนี้อีก
บอกไม่เมียนเอาเหตุไหนก็ได้แห่ไม่ได้เปี้ยงเดียวเอาฉันอยากแห้ง
กูว่ามีมีดก็เดี๋ยวนะ
เอาเร็วๆ
เดี๋ยว
หัวอยากแหก
เอาเลย
นั่นกลัวแล้วเห็นบ่มาทำแม่เร็ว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  เร็วเร็วสุดเสียวเงินซุปเป็ดเลย
เอาบักแตงโม
กูเอาเงิน
ขอบคุณพี่แบมแบมนะครับ เห็นบอกกูพาสูงเอาเงินทางเอาเงินเนี่ย แมนโอ้ยขอบคุณบอสเฟรมครับโอ้ย โอ้ยพี่น้องข่อยสว่างกูอยากเป็นเลยกูอยากเป็นตลก
ขอบคุณอันนั้น พี่แบมแบมโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะจากนครปฐม
กูก็ว่ากูหนึ่งในตองอูเหรอวะ
ขอบคุณค่ะ
อันจบรถจบรถ
ไปไปไป
ผู้ใดอยากเบิ่งบัตรจบ
เอาอย่าเฝ้าอยู่อย่าเฝ้าอยู่อย่าเฝ้าอยู่มาเอาอีกสักวัน
ได้อีกอยุบ่กูได้บ่เนี่ย
ได้ได้
กูได้น้ำบ่เนี่ย
ได้
แอดมินประจำวง
งานหนาจังเบิ้งจบแล้วน้องเด้อ
ขอบคุณมาเลยค่ะ
ไอ้บอลน้ำบ่เนี่ยโอ้ยขออีหลานถือของยังไงแล้วลูกเด้อ
เอามาแตงโมกูไปที่รับผิดชอบอ่ะดิ
ผู้ใดเลี้ยงผู้นั้นเก็บ
อีไหนอีไหนสั่งตัวอีนั่นเก็บ
เออเอากิน
เดี๋ยวเร็วในสูงก็จะซ้อมแล้ว
ว่ากินดาว
ขอบคุณแฟนเพลงค่ะเสียงสดๆใน